สวัสดีจ้าสุขูสุคนเด้อมาอีกแล้วมาอีกแล้วยายติ๊บคือเก่าเนี่ยล่ะจ้ะ พาพี่น้องเขามาสวนผักมือนี่ ไปหาตาหมากไม้หลายกะวนมาหาผักนี่จักหน้อยเนาะจ้าเนาะ สวนผักจ้า บรอกโคลีนะคะ ผักบรอกโคลีจ้าเป็นตระกูลกะหล่ำเด้อจ้า มีแต่หอยใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆ เป็นผักตระกูลกะหล่ำจ้าทุกคน ถ้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง กอใหญ่ๆกอสวยๆนะคะ เอาไปกินได้ค่ะไปกินไปรับประทานได้จ้าทุกคน เป็นผัก ตระกูลกะหล่ำมีตะกอใหญ่ๆนอใหญ่ๆค่ะทุกคน ทางนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งเด้อค่ะแนวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเป็นคนละทรงคนละอันซื่อๆบรอกโคลีค่ะ งามๆพี่น้อง กอใหญ่ๆอันนี้สิเป็นสีม่วงเด้อจ้าเด้อ สีม่วง เป็นสีม่วงนะคะ ข้างทางนี้ก็จะเป็นสีเขียว ว่าแม่นกะหล่ำเด้อพี่น้องบรอกโคลี รับประทานได้นะคะ ยายทิพาเขามาเบิ่ง ในหัวในสวนนี่แหละจ้ะ ผักก่อใหญ่ๆไปกินกับป่นกับแจ่ว แซ่บๆถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้มาติดตามผู้มารับชม ยายทิพพ้อหยังสวยๆงามๆยายทิพก็เอามาฝากพี่ฝากน้องจ้าทุกคน พ้อผักงามๆก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือกัน พ้อหยังดีๆก็สิหามาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้าทุกคนเบิ่ง มีแต่ก่อใหญ่ๆน้อยใหญ่ๆเด้อค่ะ ผักปลอดสารพิษค่ะทุกคน ผักฟรีผักน้องได้จ้าเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ ไปกันเด้อจ้าบ๊ายบาย